รถมันไปบ่ได้ข่อยว่านี่ พุ่นต้องอ้อมไปทางพุ่น
อืม
คันไปนี่ติดรถแล้วขี้ตุ่ม
โอ้คือเละแท้
มันย่ำฝนเนาะ
อืม
โอ้ย โดหยังกันเนาะนี่เนาะ
เอา สิพากันไปไสนะนี่
สิพาเมียไปไหว้พ่อไหว้แม่
โอ้ยได้เมียแล้ว
เมียใหม่เมียใหม่
จะเบิ่งดูเถ่า
นี่อันนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่
เมียใหม่เจ้าบ่เนี่ย โอ้หวัดดี
สวัสดีล่ะ
อันที่แรกว่าสิบ่ดอกเมียก็ได้ขึ้นไปขึ้นมามันก็เฒ่าเนาะ
อืม เออ
โอ
ยังมีผู้ใดนั่งเฮี้ยงข้างเนาะ
้
ว่า
ไปพ้อกันในโซเชียล
ว่า
ไปแนะนำหลานเฮานั่นน่ะอีโฉมมันนนจำป่าเพิ่นก็ว่าเขามีลูกติด
บ่ บ่
เว้ยลูกติดเนาะมันบ่แม่นลูกเฮาได้
บ่
ใหญ่ขึ้นมามันเอิ้นพ่อเอิ้นแม่บ่มันฆ่าพ่อเลี้ยงเห็นบ่ในข่าวหั่น
มันสิยากติ
แม่นอยู่ดอกจุมือไม่แห้งเขา
เออลูก
พ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงบ่ถือกัน
แล้วข้อยก็ว่ามันใครแน่อยู่ดอกเจ้าแนะนำหั่น แต่ว่ามันอันนั้น ลูกติดข่อยบ่มัก
โอ้บ่มีอันนี้บ่มีลูกติดบ่
บ่มีลูกติด
โอ้
แต่ว่าอันผัวติดนี่
ฮะ มีผัวติด
เออ
โอ้
เอ้า
แห่งสิบ่ยากก็ลูกติดบ่เนาะบาดนี้
มันปลอดภัยกว่านั้นอยู่ ยาแหละมันมักเฮ็ดให้ซะเนาะ
โอ้ยคันมีผัวติดเจ้าระวังลูกปืนเด้อ
เพราะว่าไม่มีผู้ใดคือข่อยดอกส่วนมากก็เอาเมียแม่ห้างใหม่ๆลูกติดเนาะอันนี้ก็ผัวติด
เอาสิพากันไปอันไหวปู่ไหวย่า
สิไปยาก่อนไปเฒ่าเฮา
เอาเดี๋ยว
เออ
ปู่ย่าก็ยังอยู่ติ
มันก็อยู่ในวัดพุ่นละ
โอ้
เอออยู่ธาตุพุ่นโอ้ยมึงก็อยู่ได้ไหมเนาะ
เออ
ไปไปท่านน่ะ
พ่อใหญ่นั่งเด้
เออ
ไปเท่าเฮา
คือกันอยู่ดอก
โอ้ย หัวกะได้ยินนี่ล่ะบ่มักลูกติดไปมักผัวติด
เอาอีนางไปทางไหนนาง
โอ้ อันลาว่าสิไปไหว้เจ้าปู่อยู่หันจ้า มานั่งท่ารถ
โอ้สิไปหาเจ้าปู่
จ้า
ไปหาหยังล่ะ
โอ้ยว่าสิไปลำแก้บน
โอ้สิไปแก้บน
จ้า
โอ้ทารถสันบอก
จ้า
โอ้ยมันบ่มาง่ายดอกรถสายนี่หั่น
โอ้
มันห่าง
ว่าแล้วตัวคือบ่ค่อยเห็นมีรถผ่าน
เออ มื้อละคันสองคัน
โอ้
อันไปพ่อใหญ่สิเอารถปิกอัพไปส่ง
โอ้
เออข้าวเดียว
จ้าโอ้ก็ดีคือกันได้เลยแห่งบ่มีรถอยู่
เออแต่ว่าอันแก้บนแล้วอันนี้เลยไปแก้ล่างเนาะ
ว่า
ว่าจังไดก่อ โอ้ยกูอ่อนซ้อนเด้บ่าวสำน้อยนี่ แต่ย่างกันสิบ่ไหวอยู่มาเซลสาวสำน้อยเฉยอยู่ แล้วเบิ่งย่างกันต่อตีนกันอยู่ สิแก้ล่างวะติ
เออ
โอ้ยอันอยู่เฮือนนั่นก็แก้จักเทื่อแน่ถออีพอเอ้ย สิไปแก้บนวะติ
เออ
แก้ล่างพร้อม
เออ
อันอยู่เฮือนนั่นเคยแก้จักเทื่อบ่ ไปท่านเก่งอีหลีมาไปแก้มึงกันดู ไปเมื่อกินนมนอน แล้วมึงอยู่เฮือนนั่นบ่เคยบายจักเทื่อ
ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพ่อใหญ่สา ที่เพิ่นถูกฟ้าผ่าจนเสียชีวิต โอ้ยก็จักว่าเป็นจังไดดอกฟ้าก็ได้ ฝนก็บ่ตกจังไดจังว่าฟ้าผ่า เงือดไหลผู้ข้าก็ได้ ส่วนสาเหตุที่ฟ้าผ่านั่น อันเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันได้ฮู้นะครับเด้อว่าผ่าย้อนหยัง
ฟังอยู่เฒ่าข่อยก็ฟังอยู่นี่
ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังลงพื้นที่สืบหาสาเหตุอยู่ครับ สอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ เขาเจ้าก็เว้าคล้ายๆกันครับ ว่าตอนเช้าของมื้อนี้ ก่อนที่ฟ้าสิผ่านี่ เห็นพ่อใหญ่สากับเมียนี่หยอกกันว่าซั่น หยอกกันยามมื้อเว้น เจ้าหน้าที่เพิ่นก็เลยลงความเห็นว่า ซึ่งก็อาจที่เป็นไปได้ที่ฟ้ามันพาคนนอนนำกันยามมื้อเว้น เพราะฉะนั้นก็ขอประกาศเตือนด้วยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผู้ใดมักนอนนำกันยามมื้อเว้น ก็ให้ระมัดระวัง อย่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกครับ
นั่นละจำไว้อย่าพาข่อยเป็นบ้ายามกลางเว็นบาดนี้
จังขอประกาศเตือนไม่หูตัวการครับพี่น้องครับ
มันคือพ่อใหญ่ศูนย์แทนสีเอิญแล้วมากินเบียร์นะแม่
เออแม่นอีหลีพ่อใหญ่พ่อใหญ่มานี่มานี่
มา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 
มา
มานั่งน้ำหมูข่อยก่อน
<laughs>
เฮ้ยบรรยากาศดีตัวอยู่นี่มา อันที่ไปไสเกาะคือได้แบกบักจกบักเสียม
อืม
โอ้ยสิออกไปซองมึงเห็นน้ำนะสนอกมันนั่นเขาดอกมันสิพ่อเกี่ยวหรอได้
โอ้
ไปหาเปียงน้ำเปียงในตัวเนาะ
โอ้ยเจ้าใส่ข้าวดอที่ปีนี้
เออหลาย ทางพี่เนาะ ทางเทิงพี่
ว้าย มันก็ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วหั่นแล้ว
แล้วก็มันน้ำขังว่าจะเกี่ยวยากนะ
เออโอ้ยอย่าเฝ้าไปกินเบียร์น้ำหมูข่อยก่อน
อืม เออ แมน
เอาที่กินเบียร์เสมอ
ใช่
เออ
ม่วนอยู่ตลอดเนาะมื้อเจ้าเนาะ
โอ้ยก็ธรรมดาละเนาะ
อืม
คนโสดเถอะ
เพิ่นเอา แล้วแก้มไปจะพากันเอาลูกกับผัว
เอายามใดก็ได้ดอกลูกผัวนั่น
อืม
มันบ่ทันฮอดเวลา
แม่น
โอ้ยเวลาได้อีก มันสิหมดเวลาแล้วเจ้าหั่น
อุ้ยมันเบิดเป็นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไหม
อาเมา
มันม่วนอยู่ตลอดเว้ย แต่แง่ไรสิเอาเป็นลักไปแล่งสนุกวะ อันผู้บ่าวทางใดก็มาเลี้ยงเบียร์หั่น
อุ้ยมาสิอึดรอนี่ละ
ว่า โอ้ยสมัยนี้
เจ้าอย่าฟ้าวไปหน้านั่นกินเบียร์ก่อน
ไม่กินอยู่บ่หึเขาไปสิออกไปหน้าเด้นี่
เอากินสักคนห้วยมีผู้เลี้ยงป่านนี้
อันข่อยเศร้ากิน5-6 เดือนแล้วเด้เหล้าเบียร์ก็ได้
เอ้าเจ้าเป็นหยังเจ้าคือเศร้าเจ้าบ่สบายติ
บ่แล้วบ่สบายจังได๋เนาะแข็งแรงอยู่เนาะ เศร้าซื่อๆนี่แหล้ว
อืม
โอ้ย่านเป็นโรคตับเด้เนาะ
บ่ย่านอิหยังสาลูกตับ
เศร้าให้หยังสนะ
เออ
ข่อยบ่มีเงินซื้อ
ว้าย บ่มีเงินซื้อ เออเฉพาะจึงเศร้าเนาะ
อันนี้เห็นแก่หมู่เจ้าซื่อๆเด้นี่ว่าหมู่เจ้าเอิ้นซื่อๆเด้ข่อยสิกินนำ
เฮ้ยกินอยู่แม่นมามื้อนี้
ก็สิว่าซั่นตัวบ่ขัดศรัทธาเนาะ
ว่าเป็นจังไดคือมาค่ำมาเมื่อแท้เรานี่ยาย
เมื่อย
เพราะว่ามันเจ้าสินอนอยู่โรงพยาบาลที่สนอก
โอ้ยไผสิไปนอนเนาะโรงพยาบาลบ่แม่นหม่องนอน
จักแล้วอันค่ำกับพ่อมาแล้วอันนี้จนว่าทุ่ม2 ทุ่มแล้วเว้ย
ข่อยก็ไปสวยเนาะได้คิวเกือบที่โลพุ่น
ว่า
ร้อยกว่าคุณเจ้าก็ได้ข่อยว่าแล้วอย่ากวนข่อยยามกลางคืนหั่น
เอาให้ยังล่ะเฮียเนี่ย
หมอเพิ่นก็ว่าหั่นแหล้ว
ว่าจังได
ห้ามทานของมัน
โอ้หมอห้ามทางของมัน
ข่อยได้อยากอายหมอว่าฉัน กะสิช้ำเพิ่นฮู้หนตัวเพิ่นจังว่าห้าม
<laughs> โอ้ยก็บอกไปเนาะจักสิห้ามให้ยังละหมอก็ได้
เป็นน้ำเจ้านั่นแหล้ว ยามกลางเว้นนั่นเว้าดีเรื่องไห้เรื่องหน้า ค่ำมาแล้วเว้าแต่แนวเดียว
เนี่ย โอ้ย
เห็นบ่
ก็สิเว้านำกันหั่นตัว
บ่ได้เด้อมื้อนี้ข่อยลืมซื้อยาคุม
เอา มาสร้างมาแต่ที่เนี่ย
ถึงหมอห้าม
ห่วย บ่เป็นลูกมาบอกออกไปเมืองดู
โอ้ยเนาะมึงก็ได้ ฟ้าวมาอีหยังเดี๋ยวนี้น่ะ กูสิเฮ็ดหยังก็เลยบ่ได้เฮ็ด บอกให้ไปเล่นน้ำหมู่มันก็ฟ้าวมา โอ้ย
มันบ่มีหมู่ หมู่บ่อยู่เขาไปโรงเรียนมาแล้ว
โอ้ย บอกให้ไปหาเล่นน้ำหมู่ มึงเฝ้าว่าตายมึงแท้ ไปไสก็ได้ ไปไสก็บ่ได้เฮ็ดอีหยัง เฝ้ามาหยังแต่เฮือนแท้
เอามันบ่มีหมู่ค่ะดิแม่ หมู่เขาบ่อยู่เฮือนเขาออกไปสวนยางหมดแล้ว
นั่น ไปใส่มาใส่นั่นบักบีดมันคือบ่เป่ากูบอกก่อนเข้าบ้านน่ะให้เป่าบักบีดก่อน
เอาอีแม่เอาอันไหนบ่พอหันเด้มันก็ซื้อบ่ได้หันตัวเนาะ
เอ้าบ่พอจังไดตั้ง50 บาท บักบีดน่ะบ่กี่บาทเด้อบอกหลายเทื่อแหละบ่เจอ
อีหล่าซื้อก๋วยเตี๋ยวกินหมดแล้ว
เฮ้ยเว้ามากกูเลยแห้งห่อนแห้งเมื่อย
เอาอีแม่ แม่อยากติดขาเจ้าน่ะขี้โมกบ่
ใส่
นั่นบักหลายเลยนั่นนั่นขี้โมกติดขา
โอ้ย เป้าไปหานี่ก็ได้
อีหลีนั่นหลาย เต็มเลย
เฮ้ย ตีนกันตัวได้หาสลอเสลแท้โอ้
อยู่ข้างในอะไรแม่ เต็มเลยจ้ะ
โอ้ยหนีก่อน จะมันโซโล
ใหญ่แล้วก็ให้ขี้มุกติดขาเนาะ